สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็พบกันอีกหนึ่งคลิปสำหรับช่องจิ๊กโก๋รถเก๋านะครับก็ยังไงก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวมาชมกันนะครับวันนี้เราก็แปลงจาก ยามาฮ่า V50 คันนี้เป็น V50 นะครับแต่ว่าเนื่องจากอะไหล่ V50 ไม่มีนะครับมันก็เลย ปั้นยากก็เลยว่า เปลี่ยนมาเป็นให้มันเป็น Y80 นะครับเพราะอะไรมันยังมีขายอยู่ก็แต่ว่าก็ต้องแปลงหลายอย่างเดี๋ยวมาชมดูนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาชมเลยนะครับ นี้เราชมก่อนเลยครับ ปลอกแฮนด์ครับปลอกแฮนด์ปลอกเร่งพวกนี้ ก็จะเป็นของเทียบนะครับอันนี้ก็เป็นของเทียบนะครับบิดพวกนี้เป็นของเทียบนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับตัวนี้แท้นะครับครอบแฮนด์บนล่างนี่เป็นตัวแท้นะครับดูสังเกตสีมันจะเนียนนะครับเพราะว่าเป็นของแท้นะครับ ไม้นี้ก็เป็นของแท้นะครับ ไม้ยามาฮ่าแท้นะครับคันนี้ นะครับ ไม้ยามาฮ่าแท้ๆนะครับ ของแท้ก็แพงอยู่นะครับแพงมากแพงพอสมควรเลยแหละครับ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ 2,000 กว่าบาทประมาณอันนี้ก็เป็นของเทียบนะครับจริงๆแล้วผมสั่งของแท้นะครับแต่ว่าเขาส่งมาเป็นของเทียบนะผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าเขาหลอกเราว่าเป็นของแท้นะครับอันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าของแท้ยังมีขายหรือเปล่านี่สวิตช์กุญแจก็เป็นของเทียบนะครับ ชมพวกนี้ก็เป็นปลอกเร่งนะครับ เดี๋ยวมาชมกันไปนะครับ เดี๋ยวมาชมกันไปมาชมจากด้านหน้ากันดีกว่าเปลี่ยนมานะครับอันนี้ก็เป็นของเทียบนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นของเทียบนะครับเป็นของเทียบ กระจกนี่ก็เลียนแบบของเดิมนะครับของเดิมก็จะเป็นข้างหลังเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับเป็นชุบแต่เป็นสีดำก็เลยว่าต้องใช้แบบนี้เดี๋ยวมาชมอันนี้นะครับ คือคันนี้เป็น V50 หน้าตาจะไม่เป็นแบบนี้ไมค์ก็ไม่เป็นแบบนี้นะครับเพราะเรามาแปลงหมดเลยนะครับมาแปลงตั้งแต่ชุดบนนะครับ แปลงหมดอันนี้ก็ แปลงหมดเลยนะครับเราแปลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับแปลงตั้งแต่ใต้คอตรงนี้นะครับแปลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แผงคอตรงนี้แผงคอเหล็กตรงนี้เราถอดออกเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเบ้ามันไม่ตรงกันครับรูน็อตพวกนี้ไม่ตรงกันครับก็เปลี่ยนเป็นของ Y80 จาก V50 นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ครอบแต่อันนี้เราก็ใส่ไฟหรี่เข้าไป การใส่ไฟหรี่เข้าไปนะครับใส่ไฟหรี่เหมือน Y80 นะครับครอบเหล็กอันนี้ก็เป็นของแท้นะครับ ตะกร้าก็เป็นแบบชุบตะกร้าตะเหล็กชุบนะครับ บางคนนี้ก็เป็นใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ผมรอใส่ยางนะครับผมสั่งไปแล้วนะครับยังไม่มาเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวนี้ครับยางล็อกนี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นของแท้ตัวนี้ก็ซื้อใหม่นะครับพวกบูทโชคนะครับ นี่เป็นของซื้อใหม่หมดเลยนะครับ200 กว่าบาทชุดนึงอันนี้ก็ไฟก็บวกค่าส่งก็100 กว่าบาททับทิมนะครับเบอร์10น็อตเป็นเบอร์10ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ครับอันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับมือลิงอะไรเปลี่ยนใหม่น็อต ล้อนะครับผ้าเบรกอะไรพวกนี้นะครับ วงล้อเป็นของนะครับยูเนียนนะครับ เป็นของรุ่นที่ใช้กับยามาฮ่านะครับแท้ๆนะครับ อันนี้มาดู โช้คหน้านี่ครับโช้คด้านหน้านี้เปลี่ยน โช้คหน้าก็แพงเหมือนกัน500 กว่าบาท100 600นี่ก็เปลี่ยนนะครับโช้คเปลี่ยนเลยนะครับ การเปลี่ยน เหมือนกันนะครับ นี่ก็เปลี่ยนอย่างที่เห็นนะครับเปลี่ยนใหม่เลยคันนี้เน้นใหม่ให้ใหม่เลยนะครับ ให้ใหม่เกือบทั้งคันเลยใหม่แทบจะทั้งคันนะครับ อันนี้กอง ของเดิมมันเป็น ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้มาใส่นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนี่ ครับหัวเทียนจุกใหม่นะครับแต่ว่าเสื้อสูบ เปลี่ยนใหม่เพราะว่าลูกสูบเดิม มันโตไม่มีไซส์ให้เราทำแล้วก็เลยจะต้องเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับเดี๋ยวมาชมด้านนี้ มาชมด้านนี้ตัวนี้เป็นแท้นะครับอันนี้สั่งมาจาก มาเลนะครับตัวนี้ก็300-400เหมือนกันบวกค่าส่งนะครับ มือโช้คนี่ก็เปลี่ยนใส่ใหม่หมดเลยนะครับมือโช้คใส่ใหม่เล่ม นะครับก็มาชม อันนี้บังลมนะบังลมเป็นของเทียบนะครับคาบูเปลี่ยนใหม่นะครับคาบูเราใส่ใหม่เลยนะครับ คาบูเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ครอบนี้ชุบนะครับงานชุบอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงอันนี้ก็ของใหม่นะครับชุดนี้ใหม่หมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับแกน ขาตั้งคู่นะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แกนสวิงอาร์มพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับโซ่สเตอร์พวกนี้ใหม่หมดนะครับน็อต แท่นเครื่องโซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาชมอันนี้ตัวหนังสือนี้ก็สั่งมาจากนอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใหม่นะครับ300 กว่าบาทตัวนี้ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากโน่นเลยครับ มาเลนะครับชุดนี้600-700นะครับตัวนี้นะครับ โช้คนี่ก็700กว่าบาทโช้คไวท์เอสนะครับเป็นสแตนเลสทั้งอันทีแรกว่าจะทำสีก็เลยอ่ะ มันสีมันไม่นานมันก็จะลอกเลยเป็นแบบนี้นะครับอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับ อันนี้ซื้อมาใส่ครับสั่งมาใส่เพื่อความสวยงามตัวนี้นะครับ ใส่อันนี้ก็600-700นะครับชุดหนึ่งนะครับอันนี้พักเท้านะครับเป็นของแท้นะครับ300 กว่าบาทนะครับ บังลมนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ500-600บังลมอันนี้ก็บาร์ก็เปลี่ยนใหม่นะใหม่หมดเลยนะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะมาดูชุด ด้านนี้กันบ้างนะครับ น็อตนี่ก็ใส่ใหม่เข้าไป น็อตหัวหมวกอันนี้ซื้อมาสั่งมาใส่ใหม่ครับตัวนี้ ตะแกรงนี้สั่งมาใส่ใหม่เพื่อความสวยงามนะครับตะแกรงนี้สั่งมาใส่ใหม่เลยนะครับ เพื่อความสวยงามก็1,000 กว่าบาทนะครับบวกค่าส่งอันนี้ก็สั่งมาใส่ใหม่มีขายอยู่นะครับตัว100 กว่าบาท วันนี้มาดูชุดท้ายกันนะครับชุดท้าย ไฟท้ายก็เป็นของเทียบนะครับไฟท้ายเป็นของเทียบ บาทอันนี้เป็นของแท้นะครับอันนี้เป็นของแท้ บวกค่าส่งแล้วก็น่า200 บาทอันนี้ชุบนะครับของเดิมชุบเอานะครับมาชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาชมด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ สั่งมาเหมือนกันนะครับพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับน็อตล้อพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับไม่มีเก่าเลยครับไม่ใช่ของเก่าท่อเปลี่ยนใหม่ นะครับท่อ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สปริงอะไรพวกนี้นี่ครับสต็อปเบรกหลังใหม่นะครับของใหม่นะครับแบตเบิดเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแบตเตอรี่ด้านในนี้นะครับ คันสตาร์ทใหม่นะครับ ยางพักเท้าเหล็กพักเท้าเปลี่ยนใหม่นะครับจานเบรกนี้ของแท้นะครับ แล้วก็ชุบเอานะครับของแท้เชียงกงแล้วก็ชุบเอา นะครับ สำหรับเครื่องก็ฟิตแล้วเรียบร้อยนะครับระบบไฟก็เป็น6โวลต์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านนี้กัน ผมลืมให้ชมด้านใต้ท้องเดี๋ยวมาชมใต้ท้องกันสักนิดนึงนะครับ ใต้ท้องกันนะครับ นี่เป็นกุญแจนะกุญแจแท้นะครับมีขายอยู่ นะครับ300กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับกุญแจล็อกเบาะนะครับอันนี้ของเดิมมันจะเป็นไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนถังอันนี้ไปซื้อถังเชียงกงมาใส่ ของเดิมมันจะเป็น เปิดด้านนี้ยกเบาะขึ้นด้านนี้นะครับก็เลยต้องมาหาถังเชียงกงมาเปลี่ยน เพื่อจะให้มีล็อกเบาะตรงนี้นะครับอันนี้ฝาถังนะครับฝาถังยังดีนะครับอันละ100นะครับ อันนี้ชุดพวกนี้ของแท้นะครับชุดฝาเหล็กของแท้ยังมีขายอยู่ก็แพงอยู่นะครับแพงอยู่แล้วมียางพวกนี้มีขายหมดนะครับ พวกนี้ แท้ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามีตำหนิตรงสีนี่หน่อยนะเดี๋ยวผมจะแก้นะกำลังจะแก้ไขพ่นสีใหม่นะ ต้องทำถังทำสีถังใหม่อันนี้แท้ญี่ปุ่นนะครับแท้อันนี้ก็แพงอยู่นะครับ แพงอยู่ตัวนี้นะครับ แพงอยู่ตัวนี้ก็ยังมีขายนะครับ ตัวนี้เหล็กค้ำเบาะพวกนี้มีขายนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ อื่นก็ไม่มีอะไรนะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นคันแล้ว ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่ารถผมเองก็ไม่ถึงกับ 100% นะครับเอาแค่ 70-80% นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่โรงงานนะครับเป็นฝีมือบ้านๆนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างตรงนู้นตรงนี้หน่อยแล้วก็บางทีเราก็ จำไม่ได้ว่าทำอะไรไปบ้างเยอะนะครับจริงๆแล้วรายละเอียดคันนี้เยอะนะครับทั้งคันนะครับทำทั้งคันนะครับกว่าจะเสร็จออกมา ก็เอาเรื่องอยู่วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับพร้อมที่จะส่ง FC นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็มาพบกันใหม่กับคลิปต่อๆไปนะสำหรับ FC ที่ส่งรถมาทำนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ